สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรครับ พี่น้องครับเช้านี้ อ่าฝนสิตกนะครับบรรยากาศคล้ายๆเมื่อวานนี่นะครับสองมื้อต่อกันแล้วนะครับ ก็ดีครับที่อากาศบ้านเฮามันก็มีซุ่มไม่เย็นขึ้นเนาะเออพืชผักก็ได้ ได้น้ำฝน ได้อุณหภูมินะครับ เออ คันหดซื่อๆนะคันแดดร้อนๆมันก็ต้นไม้ก็บ่ไหวนะครับ อ่าบ่แปลกดอกที่บักทั่วผมมันสงสัยมันมันสู้ความร้อนบ่ได้นะครับอ่าเกสรมันไหม้เบิด พี่น้องอ่า ฝนตกสองมื้อนี่ถือว่าดีนะครับเอามาเบิ่งบรรยากาศกันจักหน่อยนะครับอ่าช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายดอกพี่น้อง บ่ว่าติดงานเนาะเอาครับนี่ครับฝนตกแล้วพี่น้องครับฮ้องบึมๆเลย ยินเสียงฟ้าบ่พี่น้อง โอ้ยอดเอ่อ ผักมันปู เขียวงาม ผักอีตูใหญ่แล้วพี่น้องครับ อ่ะปึ๊บ ผักบุ้ง ใหญ่แล้วเด้อผักอีตู ครับดูนะ นี่คือผักอีตู ต้นมะเขือครับที่ง่ายออกมาครับเริ่มใจเริ่มจับแล้ว เอามุมกว้างอ่ะ มะเขือไข่เต่าครับที่เขาย้ายมื้อนั้นน่ะใหญ่แล้วเด้อ คุณน่ะซุ่มมันกำลังขึ้นแล้วครับ ต้นชมจันทร์เป็นดอกแล้วพุ่นขาวๆนะครับ <coughs> อัปเดตอัปเดตอัปเดตจักหน่อย อันนี้ก็ ผักบุ้ง กำลังเขียวครับผม ผักกาดหิน อ้ามหลายพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดเด้อผักกาดหินน่ะ ฝนลิ้นนี่พี่น้องตอนนี้ นี่ผักบุ้งครับ ผักบุ้งกิน เขียวดีพี่น้อง ดูนะ อืมนี่คือปลาผักบุ้งกิน ผักทั่วกับบ้าใบครับ <laughs> คือว่าละมันฮ้อน เป็นตะใบไหมพี่น้อง หมากน้อยๆกับเหี่ยวลงเบิดเอารดเอาละครับทำนี่ล่าจากหน่อยมือนี้ ยอดมันปูงามงามพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะครับ โอ้ยผักมันปู มันได้ฝนไหมอ่ะ ลุยต่อลุยต่อพี่น้อง นี่ครับมันสิเป็นนี่สิ อ่ามันถึกแดดถึกแดดเรามองนี่ใหม่เบิดนี่ ก็ถึกแดดมองนี่ใหม่ นะครับเป็นคอรอแค่แหละ ถึกฝนถึกฝนฝนตกพี่น้อง ยอดผงชูรส กำลังงามพี่น้องครับ คะน้าเม็กซิโก ฝนตก ซาฟา นั่นนะ อ่าพี่น้อง อัปเดตจักหน่อยอัปเดตจักหน่อย โอ้ยใบยานางพี่น้องเอ๋ เบิ่งยอดยานางพี่น้องเบิ่งยอดยานาง โอ้ย กระเป๋าเตี้ย เอามาแล้วครับเอามาแล้วไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง ดูละยอด เพิ่นได้ฝนใหม่เนาะ โอ้ย มื้อนี้เอาฉบับจ้อๆพี่น้องครับ อ่าสาระเคียยานาง เออใบไม้ครับผมเนี่ยเห็นปะ ออกใบไม้ออกมางามหลาย อันนี้กับ อืมทั่วผ้าขึ้นแล้วเด้อมองนี่พี่น้องพุ่นอ่ะผมเอาข้างมาใส่ ขึ้นท่วมหัวแล้วมองเนี่ย มองต้นมะเขียบ ต้นน้อยนานี่ นะครับ อืมน้อยนานี่ก็สูงเลยเด้นี่ ใบกะเพราเต็มเลยมันได้ฝน ชุ่มฉ่ำเนาะมันก็บ่คือหดพี่น้องครับ อืม อ้าว อยู่ในกระเป๋าครับ คึมแหล่เลยครับเอารถออกไปเลยคุณ โอ้คุณน่ะฟ้าพี่น้องครับ แหล่เอ็นเอ็นเลย เอาละ แค่กำลังออกรอบสอง นี่ครับพี่น้องครับผัก ป้าใบอีหลีพี่น้อง บ่เป็นเลย ครับ นี่แหละครับสิเป็นลักษณะนี่ครับนี่ นี่มันห่อนหลายเนี่ย นี่ว่ามันบอกทั่วแห่ รีบเขาเลยครับนี่ เป็นหลายหมากเลยครับนี่ เนี่ย เป็นเบิดเลยครับนี่ เป็นน้ำความร้อนแม่นบ่ครับ เอาละถามผู้รู้เด้อ เอาละครับพี่น้องครับเช้านี้ก็สิได้ทำเวลาแล้วล่ะ เนาะ อืมผักบุ้งขึ้นแล้วครับ ผักบุ้งผักบุ้ง แง่กันโพดบาด เออ อันนี้ต้นคูน งามเลยเด้อต้นคูนนี่เด้อนี่นี่สองต้น อึบดอกยังเนี้ยนี่โอ้ยบ่ได้มาเก็บพี่น้อง นี่แม่ส้มจันทร์แม่ จนบานเบิด เนี่ยอันนี้กำลังขึ้นอีกนี่ แปบสีม่วง ส้มจันทร์ ปูนอันบักบวบครับ บักบวบคุณอ่ะ จะเป็นดอกที่คุณพี่น้องครับ เอาละครับสำหรับมื้อนี้เช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาอัปเดตให้พี่น้องเลยเบิ้งบักทั่วผ้าเขาก็เป็นพุ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อเทิงหัวเพีย เออย่างงามพูดอะ ไปพี่น้องเดินทางต่อ โอ้ยหมักส้มจันนี่แม่ เสียดายเด้มันนี่ สำหรับหมักข้าวเมาเอาเต็มอยู่พี่น้องปีนี้ สิได้กินอยู่ดอกพี่ อืม หมักเมาไปแล้วพี่น้องฝนตกแล้ว เอิ้นแล้วเอิ้นแล้วไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกบ่เนาะทางบ้านพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะ
สร้างนำเจ้าของอยู่บ่แม่น
บรรยากาศครับเทศเส้นเก่าต่อถนนรามอินทราชิดขวายาวเลย ทำได้บ่
รถ
เส้นเดียวนี่แหละ
ไปหลักสี่พู้นแม่นบ่
อืม ชิดขวาละยาวเลยนะ โอ้ย ฝนตกเบิดมือละมือนี่ ตายเห็นพัดฉีดอันนี้ได้ฮะ
หือ
เนาะ
ใช่มันเข้าหน้าฝนแล้วนะเขาบอก
อืมเอาละครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับ อ่าคลิปต่อไปสิแม่นหยังนั่นก็ รอติดตาม ช่วงนี้ระยะนี้อาจสิห่างๆแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าติดติดงานอยู่เนาะเอาละครับผม ถ่ายบรรยากาศ คลองสามว่าซาฟ้าให้เบิ่งมื้อนี้ฟ้าครึ้ม ผมว่าน่าสิครึ้มทั่วกรุงเทพอยู่ดอกนะครับ อืม โอ้ย
งานโควิดเฮ็ดหยังก็บ่ได้ <laughs> มีข้อจำกัดหลายอยู่
เฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ว่าเป็นไดโซเฟอร์สำบายดีบ่
จ้ะ โชเฟอร์สำบายด
ไปแล้ววันนี้เป็นไง
ี
โอ้เปิด
<laughs>
เปิดเอาเด้อนะ
อ้าวเอาเอาเอา
รถ
รถก็ติดฟิล์ม
รถเพิ่นติดฟิล์มไหม
ติดรอบสองนะ
<laughs> ไป
อืม
ตะล่อนตะล่อน ในโซเฟอร์ดีครับ พี่น้องหลายคนถามอยู่ว่าเจ้าขับรถบ่เป็นติว่า
มื้ออื่น มื้ออื่นไปเอง
อืมเด้อเด้อดาดานะพี่น้องครับ
อืม
ไปใครดอกเพิ่น ขับในกรุงเทพ ผมมันสายอีสานสายทางนอก
อืม
อ่ะ
สายกรุงเทพถนัดค่ะ
อ่าขอบคุณครับ อ่ะฝากความคิดฮอดพี่น้องไง
อ่า อ่ะ คิดฮอดคิดฮอด
ครับเนี่ย
<laughs> คิดฮอดสุผู้สุคนนะจ้า
โอ้ย เออ
อยากเฮ็ดคลิปตลอดตลอดเนาะอยากเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่ง
อ่า ครับเนื่องจากว่าโควิดเนาะ
แต่ว่า เออสถานการณ์บ่ค่อยอำนวยเท่าใดเด้อ
เฮาบ่ได้ไปพ้อหม้องนั้นหม้องนี้แม่นบ่
แม่น
อืม
หม้องที่ไปกะห้ามอยู่ตอนนี้
จ้ะ
ค่ะ
สำหรับอีหลานั่นก็หลายคนเข้าใจว่าเป็นลูกลูกกันปอยฝ้ายลูกไทเฮาแม่นบ่ว่า
<laughs>
บ่แม่นเนาะ
คนที่บ่ได้ติดตามตลอดแม่นบ่จ๊ะ
จ้ะ เออ เป็น
เป็นน้องเป็นหลานเนาะ
เป็น อืม คุณแม่เพิ่นนั่นอยู่บ้านทางเดียวกันเพิ่นคุณแม่เพิ่นอยู่บ้านดุงคุณยาย เป็นแฟนคลับ นะครับสำหรับผมบอยไฟก็ได้แสดงละครนำกับน้องไข่มุก ก็เลยเกิดความลึงความแก่นกันเนาะ
ไปมาหาสู่กัน
เออเดี๋ยวสิไปเล่นบ้านน้องอยู่ดอก สิไปถ่ายพี่น้องให้เบิ่งอยู่ อืมยังหามือไปอยู่ครับ
ว่าเพิ่นอยู่จั่งใดบ่
ถ้าเพิ่นอยู่จังได
เพิ่นมีร้านอาหารนำเดะล่ะ
เออ เพิ่นอยู่ทางใดของเทาง
พระรามสอง
อยู่ทางพระรามสอง
จ้ะ
อืม
อืม
บ้านอีหลาอยู่ทางพระรามสองพี่น้อง เออ สิพาพี่น้องไปยามอยู่เนาะ
สิได้พ้อกันมื้ออื่นตลาดพุ่นน่ะ
ฮะ เออ ไปนะครับ ฝ่าไม่ฝนไม่อ้าวขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ พวกเฮากับไปสักก่อนเด้อไปคุณ
ขอบคุณนะคะที่ติดตาม
อ่า
ช่องปอยฝ้ายมาลัยพร
จะเบิ่งทางในราคาฝนก็ตกแก
เบิ่งอยู่จ้ะ
แก
สิ่งเบิ่งอยู่จ้ะ
เออเมียผู้ใดคือผู้งาม เอาเล่นว่าอีหลีหัวจักเนี่ยนะ
ฮู้อยู่ดอกว่าเว้าออกใส่น่ะ
เออ
ฮะ
เพื่อนอะเสียงหัวห้าหัวคือว่ายังยงแท้ หัวสั่นฮะแต่ว่า
ถ้าเป็นแตะกอนกะเออ
เออ เออคิดฮอดคิดถึงนะพี่น้องเด้อเอาสวัสดีครับ เฮ็ดงานก่อนครับ